ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำการใช้งาน Excel นะคะ 2013 โดยหัวข้อที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ คือการจัดการ Worksheet ค่ะ การจัดการ Worksheet เนี่ย ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ เราตอนแรกขั้นแรกเรามาดูประเภทของข้อมูลกันก่อนดีกว่า ประเภทข้อมูลนะคะ ที่เราสามารถกรอกเข้าไปใน Worksheet ได้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะคะ เป็นข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะคะ หรือ text ประเภทที่2นะคะ เป็นข้อมูลประเภทตัวเลขหรือ number ข้อมูลประเภทที่3 เป็นข้อมูลประเภทวันที่หรือ date ข้อมูลประเภทสุดท้ายนะคะ เป็นข้อมูลประเภทเวลาค่ะ หรือ time ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการจัดการ Worksheet กันค่ะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ การจัดการ Worksheet เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม Worksheet โดยการ Insert นะคะ การเพิ่ม Worksheet นะคะ สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ให้เรานะคะ คลิกแท็บ Insert Worksheet นะคะ ที่ Sheet Tab ค่ะ แล้วเราก็คลิกขวานะคะ ตรง Sheet Tab นะคะ เราจะขึ้นแท็บขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เรานะคะเลือกตัว Insert นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือก Worksheet ค่ะ แล้วเราก็กดโอเคได้เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นการลบ Worksheet หรือการ delete นะคะ เราสามารถทำได้หลายวิธีเช่นกันค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยเราเลือกที่ Sheet Tab ที่เราต้องการที่จะลบ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิกขวาค่ะ แล้วเราก็เลือก delete แล้ว Sheet Tab ที่เราเลือกก็จะหายไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเปลี่ยนชื่อ Worksheet นะคะ หรือการ rename สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ แบบแรกนะคะ ง่ายๆเลยให้เราดับเบิลคลิกนะคะ ตรง Sheet Tab ที่เราต้องการ แล้วมันจะขึ้นคลุมดำแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ ให้เราคลิกขวาค่ะที่ Worksheet แล้วเราก็เลือก Rename ค่ะ แล้วมันจะขึ้นแถบคลุมดำขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเปลี่ยนสี Worksheet ค่ะ การเปลี่ยนสี Worksheet เนี่ย เราสามารถทำได้โดยดับเบิลคลิกนะคะ ตรง Sheet Tab ที่เราต้องการเปลี่ยนสี หรือเราคลิกขวานะคะ แล้วเราก็เลือกแท็บ Color นะคะ แล้วจากนั้นก็เลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ มันจะขึ้นสีขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการย้ายหรือคัดลอก Worksheet Move or Copy นะคะ เราสามารถทำได้ง่ายๆค่ะ โดยการที่เราเนี่ยกด Sheet Tab ค้างไว้ แล้วเราก็เลื่อนแบบนี้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งค่ะ ให้เราคลิกขวานะคะ ตรง Sheet Tab จากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Move or Copy นะคะ เราก็สามารถเลื่อนตำแหน่งของ Sheet Tab ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการซ่อน Worksheet ค่ะ หรือการ hide นะคะ สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ให้เรานะคะคลิกขวาตรง Sheet Tab นะคะ ที่เราต้องการที่จะซ่อน จากนั้นนะคะเราก็กด hide ได้เลยค่ะ Sheet Tab ที่เราซ่อนก็จะหายไปนะคะ เมื่อเราซ่อนเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการยกเลิกนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้เราคลิกขวานะคะ ที่ Sheet Tab ใดๆ ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เลือก Unhide ค่ะ ค่ะ Sheet Tab ที่เราซ่อนไว้ก็จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการแบ่ง Worksheet ในแนวตั้งและแนวนอนนะคะ งานบางประเภทนั้นนะคะ ก็จะมีข้อมูลอยู่ใน Worksheet จำนวนมากนะคะ บางครั้งก็มีความจำเป็นที่แสดงผลข้อมูลแถวหรือคอลัมน์เนี่ยมันจะห่างกันมาก การแสดงผลในหน้าเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถทำได้โดยการแบ่ง Worksheet ในแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ การแบ่ง Worksheet ในแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เลือกแนวแถวคอลัมน์นะคะ ที่เราต้องการจะแบ่งหน้าจอนะคะ จากนั้นนะคะ เลือก View ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกแท็บเครื่องมือ Split ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเลือก Split แล้วนะคะ หากเราต้องการนะคะ จะยกเลิกการแบ่ง Worksheet นะคะ ให้ดับเบิลคลิกนะคะ ที่เส้นแบ่ง Worksheet ได้เลยค่ะ ค่ะ เส้นแบ่ง Worksheet ก็จะหายไปนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรึง Worksheet นะคะ การตรึง Worksheet เนี่ยทำเพื่อการตรึงแถวหรือคอลัมน์ให้แสดงผลคงที่นะคะ เพื่อง่ายต่อการทำงานกับข้อมูลจำนวนมากคล้ายกับการแบ่ง Worksheet ซึ่งสามารถทำได้ 3 แบบนะคะ ก็คือ Fit Pane นะคะ คือการตรึงแนวแถวบนนะคะ และคอลัมน์ทางซ้ายมือของเซลล์ที่เลือกไว้นะคะ Fit Top Row นะคะ คือการตรึงแถวบนสุดแถวที่ 1 ของ Worksheet นะคะ แล้วตัวสุดท้ายค่ะ Fit First Column นะคะ เป็นการตรึงคอลัมน์แรกหรือคอลัมน์ A ของ Worksheet ค่ะ นะคะ การยกเลิกการตรึง Worksheet นะคะ Unfreeze Pane นะคะ การยกเลิกการตรึง Worksheet เนี่ยสามารถทำได้โดยเลือกแท็บ View นะคะ จากนั้นเลือก Freeze Pane และเลือก Unfreeze Pane ได้เลยค่ะ เส้นที่เราตรึง Worksheet ไว้ก็จะหายไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จบการนำเสนอเกี่ยวกับการจัดการ Workbook ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ